สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แซ่บนัวครัวหญิงนุชมื้อนี้นะคะ เมนูเด็ดอีกแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็มีแกงเส้นนะคะ แกงเส้นอุดรเด้อนี่ อาหารเช้าคนอุดรนะคะ แซ่บๆ นะคะ ก็บ่มีพื้นที่ปานใด นี่ ตุดมานี่เนาะ ไปเก็บผักมานะคะ ทุกคน วันนี้หญิงนุชไปเก็บผักที่สวนมานะคะ ได้หัวแรดิช ได้อันนี้มาหลายนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ลงหัวอยู่นะคะ ปลูกเองเลย มีความสุขภูมิใจแฮงนะคะ แล้วก็ผักพวกนี้นุชก็ปลูกเองนะคะ ผักกาดหินเนาะ ผักกาดรวมมิตร ผักกาดบ้านเฮาเนาะ กินกับซุปหน่อไม้นะคะ กินกับอย่างอื่นก็ได้ กับป่นกับหยังก็ได้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้หญิงนุชมีซุปหน่อไม้นะคะ ก็จะมากินซุปหน่อไม้นะคะ ทุกคน ข้าวเหนียวร้อนๆ อีกแล้ว มาค่ะทุกคน หิวข้าวบ่ หญิงนุชหิวข้าวนะคะ <laughs> ไปสวนผักแต่เช้านะคะมื้อนี้ แบบตั้งใจไปนะคะ เพราะว่าผักที่บ้านหมดก็เลยไปดูนะคะ This is a bamboo เด้อพี่น้อง มาแหม่ ซุปหน่อไม้อะ กินกับผักที่ตัวเองปลูกกับมือนะคะ ร้านจะเป็นยังไง พี่น้องเอ้ย แซ่บนะคะ ออกหอมๆ ขมนิดหน่อย แบบธรรมชาติ ผักกาดหินนะคะ กาดหินสีม่วงแล้ว อร่อยมาก ผักกาดหินบ้านเฮานะคะ มันจะหอมแบบขึ้นหัวเลยนะคะ อร่อย อันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ มันถี่แฮง หนูก็เลยเก็บมานะคะ ล้างดีแต่ว่าบ่ออกนะคะ สิ่งแปลกปลอม ออกมานี่ ดูก่อนนะคะ อาจจะเป็นพวกหอยทาก สลักจังซี้เนาะ นี่ ออกไปทางนั้น อันนี้นุชซุปไปมื้อเช้านี้นะคะ ก่อนที่จะไปเก็บผักเนาะ ซุปหน่อไม้แล้วมันบ่มีผักกับนะ ก็เลยไปหาผักที่สวนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกินใบมันนำนะคะ อร่อยนะคะ <laughs> กล้องข่อยสั่นพี่น้อง ซดแกงเส้นมันก็นะ แกงเส้นรสเด็ดมากเลย สองเมนูนะคะมื้อนี้ เห็นบ่ ข่อยคือบ่มักซ้อนอันนี้แท้ ข่อยมักซ้อนบ้านนอกเฮาเด้ อร่อย ใส่ลูกชิ้นนำนะคะ ใส่ซี่โครงไก่เนาะ เหมือนเดิม ลางต้นมันก็ลงหัว ลางต้นมันก็ยังบ่ทันหัวใหญ่นะคะ แต่ว่าหญิงนุชตื่นเต้นเนาะ ครั้งแรกนะที่ไปเก็บอันนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่ามันยังบ่ได้ลงหัว นุชก็เลยยังบ่เก็บนะคะ ผักปลอดสารพิษเนาะ ตัวนี้หัวใหญ่แล้วนะคะ สีม่วง สีม่วงนะคะ อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองเห็นปะ มันก็จะมีสีขาวนำนะคะ นี่ อันนี้สีขาวเหมือนหัวไชเท้านะคะ อันนี้สีแดง มันได้ลงหัว สีแดงมันจะลงหัวช้ากว่าหมู่ สีขาวกับสีม่วงไปก่อนละ กับสีเหลืองนะคะ ผักหิน ผักกาดหินข่อย มาเด้อทุกคน ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้พี่นุชนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะทุกคน ไปชิมสีเหลืองมาเนี่ย อร่อยมาก กินข้าวแซ่บอยู่ ข่อยบ่ทันได้เป็นโควิดดอกเนาะ <laughs> ถ้ามื้อใดบ่ได้รสชาติมื้อนั้นล่ะข่อยว่า โอ้ย ข่อยบ่มักซ้อนอันนี้นี่ มันตักบ่ค่อย น้ำแกงบ่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนซ้อนใหม่ คุยยังไงกันนะพี่น้อง คุยเพื่อ ผู้ใดมักซุปหน่อไม้คือนุชเนี่ย นุชมักซุปหน่อไม้นะคะ ก็ผักหลายๆ เนาะ กินแบบลุยๆ เลยนะคะ มันจะได้รสชาติเนาะ มันค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย พยายามกินเป็นตัวของตัวเองเด้อ กินคือยังเฮาอยู่นาหั่น ผักกาดหิน หนูจะลองสีขาวนะคะ ลองดูซิ หัวน้อยๆ เนี่ย เอาเปาะเนี่ย หอม หอม ซดแกงเส้นก่อน เดี๋ยวแกงเส้นจะน้อยใจเนาะ แกงเส้นก็แซ่บๆ ระแวงได้บ่ได้ล้างผักบ่หลอนบ่วะ <laughs> มันค่ะ มันมีอันตัวนั่นนะคะ ตัวหอยทากนะ มื้อนี้อากาศดีนะคะ แดด แต่ว่าจักหน่อยอาจจะฝนตกนะคะ จกข้าวอีกแล้ว ข้าวเหนียวนะคะ มาเด้อทุกคน มากินข้าว อันนี้เป็นข้าวเช้านะคะ เช้าลวงสวยเนาะ <laughs> ให้มีความสุขกับผักกาด คือว่าเขาล้างดีอยู่ มันก็มีดิน <laughs> เมื่อวานนี่ป่นปลาทูอยู่เด้ แต่ว่าอยากกินซุปหน่อไม้นะคะมื้อนี้ หัวน้อยๆ ได้ดึงมาแล้ว ได้ดึงออกมาเลยนะคะ ได้ยินบ่พี่น้อง เสื้อข่อยปิดอันนี้ เสื้อปิดไมค์นะคะ อ๋อ เห็นปะ บ่ได้มัดผมไว้แล้ว บ่ค่อยปล่อยผมปานใดเด้อ เวลากินข้าวมันหนหวยเนาะ ทั้งหิวข้าวทั้งอยากเว้า นึกว่าคนมาเคาะประตู มื้ออื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้หญิงนุชเด้อ หญิงนุชจะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ มื้ออื่นนะคะ ก็อาจจะบ่มีหยังอีหยังเนาะ แต่ว่าก็ตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่าหญิงนุชเบิ่งข่าวหลาย <laughs> เบิ่งข่าวหลายนะคะ เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ฉีดวัคซีนเข็มแรก กับซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นะคะ ผักสดๆ จากสวนของเราเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แซ่บหลายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแซ่บนัวครัวหญิงนุช ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย